สวยแทนไอ้เ้าเนี่ยไเจาอะไรของมึงเล่นในเมืองเนี่ยคนดูเามาดูคนเยอะแยะไอ้มันนอก กูได้แค่อืเออเออืออจริงๆเลยอยู่ที่ใครเรื่องน้องวิเชตร้องชมนางเอกเนี่ยมันต้องเป็นพระเอกอย่างพี่อย่างน้องพี่ แต้งกิดสักหน่อยมึงมึงจงรู้ไว้ว่ามึงเป็นแค่ข้าวต้มหมาฮะตัวจอ๊อกพี่ตัจ๊อกจ๊กคนระดับที่ข้าวต้มหมาแล้วนะมึงเป,งงปง็น,นปแค่โจ๊กมึงไม่มีสิทธิ์เข้าใจไหมอยู่ยเฉยได้ไหม สวยเยอะทำไมถึงทำกูอ๋อแล้วนี่เขามีอะไรกันน้อใบไม้ใช่ใบไม้เหรอไอ้ฮ่ามึงจะทำอะไรไม่ดูอะไรบ้านนอกพี่สงายเงอบเลยอาชิ่ผักไม่เกงใจชุดกูเลยชั้นทาเดี๋ยวเดี๋ยเดียวลกหัวมดกูไปเจอหมดตกตกตกกเหมินเชเธอหมดเลย ในเมืองเห็นไม่เล่าขอฝังไว้ภาษาี่เมืองขอได้แฉเพราะจะใครมามาซะเปียกเลยเมื่เลยทำหัวคุยุ่งเหมือนกูเลยคนแรกท่านชื่ออะไรแนะนำตัวด้วย